เอาครับมื้อนี้มาเบิ่งแต่แทรกเตอร์ไถไร่เด้อครับ อิหยังเกาะ <laughs> มื้อนี้มื้อนี้บ่ได้ไปไสแล้วครับมื้อนี้ว่างมื้อนี้ก็เลยมาเบิ่งแต่แทรกเตอร์เพิ่นสิมาดุดหม้องนี้เฮ็ดเป็นสระน้ำนะครับ เฮ็ดเป็นสระน้ำเอาไว้ถ้ารดผักรดต้นทุเรียนนำเอาไว้ให้ควายกินน้ำพร้อมนะครับเฮ็ดเป็นสระน้ำ ไถพรวนดินแล้วก็สิดันออกเด้อบัดทีนี้ อันนี้ ดันเฮ็ดเฮ็ดสระน้ำแล้วเขาเจ้าสิเอาผ้ายางมาปูเด้อครับนี่นะผ้ายางแบบผ้าเป็นผ้าเต็นท์น่ะหนาๆเขาเจ้าก็สิมาปูรองพื้นนะครับ แล้วบัดทีนี้ก็ให้ ทั้งข้างนี่ก็สิพูนเป็นขอบสระตรงกลางเอาผ้าใบมารองมาปู ปูเสร็จแล้วก็เอาดินทับจักหน่อย แล้วทีนี้เขาเจ้าก็สิสูบน้ำเข้ามาไว้ในนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเอาไว้ถ้ารดผักเลี้ยงปลาไปจั่งซี้ล่ะ
เกือบแล่นใส่ผ่านรถว่างไห้ ว่า โอ้ยบักแห้งมึงเลย
ไอ้เยอะ
เฮ็ดสระไว้ให้ควายนอนบ่
บ่
เอาไว้ถ้าเลี้ยงปลา
เลี้ยงปลาที่รดต้นไม้
โอ้คืออยู่
ทุเรียนก็เป็นดอกแล้วก็เลย
มันเรียนแน่นอนให้ว่าส้ม
เฮ็ด
เอ้า
ทุเรียนมันต้อง
หว่างปีกาย ปีกายยังต้นน้อยน้อยเดะประมาณบ่ทันได้ท่วมหัวซ้ำมาปีนี้มันคือเร็วแท้
เป็นหน่วยอะไรพุ่นน่ะ
ทุเรียนใส่อย่างที่ใส่ใจมันใหญ่เร็วตัว
ดูแลใส่ใจติ
เออดูแลใส่ใจ
เอิ้นนะ
บ่แม่นว่าใส่แต่ปุ๋ยมันบ่ใหญ่
ส่วนข้อยมารอใส่เบิ่งหนูเนาะข้อยยังเห็นต้นน้อยน้อยอยู่ แต่ว่าก็ใหญ่เร็วอยู่ดอก แล่นอ้อมบ่
บ่สิเอาขึ้นมานี่
โอ้สิดันมาทางพี้อีกบ่บัดนี้
เออแล้วดันน้ำมันแล้วก็แล้วก็ก้น
กลอีกบ่
เออให้มันเลิกบาดนี้
อย่าว่าเดะไอ้มดกล
เออ
สิซ่อมเอาดอก
โอ้
ให้มันดันลงเลิกๆจักหน่อย
ฮ้วยระวังตกเด้อเซล
โอ้ยเซลมันสิตกขี้โพขี้แตกมันเอิบลงหั่น
เบิ่ง ลงมาแม่ลงมาแม่เซล
ครับ
ลงมาเร็ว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 ลงมา
เออ
เว้างวดเราได้ครับเหมือนนี้
มันสิตกเด้
ลิงลิงพันธุ์ใหม่เด้อครับนี่
มันสิตกลงมา
ลิงพันธุ์กะลากกุตัง
เออลงมาต่ำๆมันสิตกเด้อ มันสิระวังตกเด้อบิมบิม
บ่แม่นลิงบักโอกเด้อลิงพันธุ์สายพันธุ์ใหม่
มันสิตกอย่าผาดโผนพอ
พันธุ์ดอน
ท่านดอน
เออ
<laughs>
กูแล้ว
อืม
เริ่มแล้วหอย มาใส่ที่อยู่แทนหาลง ลง
เอาแบบว่าคนกินเนี่ย ว่ามันบ่ง่ายแท้
ว่าไม่ต่อเลย
โอ้ยอย่าว่ากลแล้วง่ายเด้อ
แต่ผ่านไผ่ใหญ่มันก็
ขี้ขี้ไล่ก็ตัว
ไปเริ่มไป
ยัง
ประมาณสามสี่มื้อล่ะ
มันใหญ่กว่าบักจกจักเท่าผ่านรถน่ะ
ว่าจะไป
เออ
มันยังได้ซ้ำนี่ที
เออมันยังได้
ขุดตั้งแต่ขุดแต่งก้นนี่ก็หลายมื้ออยู่เดะเนาะไอ้มดจั่งสิได้จั่งสิแล้วแต่งก้นมันนี่
ดีดาดีโดดีดา
เอา
น้ำมันสิอยู่มันบ่
เจ้าสิปลูกผักกันจองบ่แต่ว่ามันน้ำมันอยู่ดีแท้เดะ
อืม เออ
แล้วอีกสองบัดนี้ผักกันจองเราก็ได้กินฮอดดอกฮอดนี่มันอีก
อืม
เอามาปิ้ง
เลี้ยงปลาไทย
แหมโอเค
อืม โอ้เสียมันสิตกเด้อพอ
ลิงพันดอนได้นี่ นะ
ทางก็รับกูตั้งเนี่ย
เออกะละกุลุตัง
ผู้อยาก
อืม
พันดอน
ลูก เสียวเสียวอย่าขึ้นไปสูง
เว้นไว้เว้นไว้
คือไม่ชวนนะ
บีมบีมระวังเด้อตกเด้อ
ต่ออีหยังล่ะจังหั่น ฮะ
เจ้าประตูกระเสียเก่ง
ต่อมักแง้ว
เด้อมันสิตกเด้อเก่งให้ล่ะมันสิตกพ่อเอ้ยอย่าประมาทหลายพ่อ ตกลงมานี่คอหักเด้อพ่อเอ้ย ลงมาลงมาต่ำๆแหม่ บีมบีมบอกน้องลงมาแล้ว
แยกงานหรอก พูดแบบแบบงานหรอก
ยิ้มหวานเด้อ ยิ้มยิ้ม อันดี มื้อใดก็พ่อสิมาบีมบีมพ่อกับแม่สิมามื้อใดก็ รู้จักบ่ ว่ามันยี่สิบแปดยี่สิบเก้าบ่พ่อสิมาเดือนนี้เด้ ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าน่ะพ่อพ่อกับแม่สิมาน่ะ เออ เอาครับพี่น้องกำลังเป็นรูปเป็นร่างของสระน้ำนะครับ เพราะว่าที่ขุดแล้วก็ดันลงดันขึ้นดันขึ้นว่ามันดันลง ดันขึ้นมานะครับปกติมาขุดมาแต่งให้มันเป็นสระน้ำแล้วบัดนี้เอาไว้ถ้าเลี้ยงปลากับหดผัก กำลังเป็นรูปเป็นร่างแล้วพี่น้อง จากผู้เชี่ยวชาญขับรถแต่งสระนี่บ่แม่นไผหรอกครับ บ่แม่นคนอื่นคนไกล แต่แท็กแต่แทรกเตอร์คนเก่า คนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมมื้อนี้มาไถเฮ็ดสระน้ำโอ้ดันหินบ่น่ะ บ่แม่นตอดอกหิน
ไทยเอาทุเรียนภูพานเพิ่มทุเรียนภูพาน
มีหม้องนี้มีฮอดทุเรียนภูพานนะครับพันธุ์ทุเรียนภูพานเดี๋ยวสิให้เบิ่ง นี่ครับหมากทุเรียนพันธุ์ภูพานครับ นี่ครับ ต้นงาม พันธุ์นี้นี่เป็นพันธุ์ของภูพานโดยตรงเลยครับพี่น้อง เป็นพันธุ์ของภูพานโดยตรงออกแบบแบบว่ามัน จักเขาเจ้าไปเฮ็ดมาแบบใดเป็นสายพันธุ์นี้ออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวสิออกดอกก่อนเด้ ออกดอกแล้วสองดอกครับพี่น้อง อีกบ่โดนได้กินหมาก นี่ครับดอกทุเรียนครับ นี่แหละคือดอกทุเรียนของ ทุเรียนภูพานครับนี่กำลังออกแตกออกมาเนี่ยก็มี กำลังแตก นี่ครับอยู่ในโฮมทุเรียนครับ ต้นใหญ่เร็วขนาดพี่น้องเลย เป็นรูปเป็นร่างแล้วสระน้ำพี่น้องเลย กำลัง เรียงไปเซล อันนี้ก็ต้นทุเรียนพันธุ์ภูพานคือกันครับนี่กำลังใหญ่ต้นนี้ครับพี่น้อง ทุเรียนพันธุ์ภูพานครับ ดินอ่อนขนาดขนาดลงเลิกๆดินยังอ่อนแบบ
มันติดระไว้หน่อย
โอ้มันมันน้ำออกแล้วบ่ครับนะ
เรียบร้อยแล้ว
อืม ดินอ่อนโพดพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องเอ้ยดุดลงมาเท่านี้ดินอ่อนไหมพี่น้อง แค่เอารถไถดุดลงมาประมาณว่างั้น เจ็ดสิบเซนนี่แหละ ดินอ่อนถึงกับน้ำออกน้ำออกบ่อเลยพี่น้องเอ้ย ขึ้นได้บ่น้อเดี๋ยวไปเบิ่งรถไถมันสิขึ้นได้บ่พี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้องไอ้ดินมันอ่อน ดินอ่อนจนเปียกนะครับพี่น้อง
มันหมาดพร้อมเนาะ
ล้อจมลงไปเลยบาดเนี่ย
มันนึกว่า มันน้ำแบบพออยู่ไง
น้ำออกบ่อน้ำซึม ปกติหม่องนี้มันบ่บ่ซึมนั่นหน้าน้อยหมดเนาะ มันมีต้นไม้ต้นนี้อุ้มน้ำไว้มันละแบบซึมนะเป็นป่าบักเขียบพร้อม โอ้น้ำยังซึม ถ้ามันขุดลงปีกประมาณวางสองเมตรกว่านี่ประมาณน้ำไหลออกเลยได้นี่เนาะ
มันคือลึกแต่ว่า
โอ้ยยังว่า ดินอ่อนถึงกับแบบน้ำซึมออกมาเลยเนาะ
มันคือว่ามีหนองน้ำอยู่ใกล้วะมันคือพี่ลึกแต่ว่า
โจกลงปียังน้อยนี่ห้วยน้ำไหลออกเลยนี่
เอามันดันดินแบบมันมันบ่เป็นตัวนี้แต่ว่าจะเอาขึ้นก็มันขึ้นบ่ได้เลย
โอ้แน่นอน เอาเอาไม้ห้องล้อหน้าพี่น้องเพราะว่ามันจม ล้อหน้าจมดินมันอ่อนดินมันเปียกอยู่ เอาแต่เบิ่งแต่แทรกเตอร์สีดันบานนี่ เป็นแนวใด สิถอยหลังบ่
โล่หน้าแล้วมันขัดกันที่หาจากจ้างต้นมาแล้ว
อืม เดี๋ยวเอาไม้ออกก่อนบ่ รถมันสิมาดันนะ รีบไปรีบไป
รถลมดัน
ดินเปียกโพดพี่น้องเอ้ยดินเปียก
เจ้าเจ้าเลิกหลายทำไมแม่
อืม บ่สามารถไถลงไปได้อีกแล้วเพราะว่าดินมันเปียกดินมันอ่อนมันเฮ็ดให้รถจมแล้วนี่
ได้เลิกหลายแบบรอดหน้า
ดินเปียกว่ามันนั่น ไถอยู่ให้หน้ารถ
มันบ่ได้เลยแต่ว่าขนาดได้ไม่บอกโอ้ยอยู่ดีนั่น นี่เอาการทำนี่ครับเดี๋ยวพี่น้องก็เฮ็ดปิดไว้ปิดไว้แล้วก็สามสิบนาทีก็จบแล้ว ปาดขั้นเลย
ความเลิกนี่ล่ะ
ลมมาแล้วเบิ่งดันขนาดมันดันบ่ไปมันเออดัน
เหนียวเนาะมันเปียก
เหนียว
มันเปียกแล้วก็ลมพร้อม
เลือดมันก็บ่งาม
อืม
บางขนาด
อ่าครับสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับคันผู้ใดมาคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ อ่าครับ คลิปสั้นๆหนึ่งดอกมื้อนี้คลิปแบบบ่ยาว เอาฝากไว้ส่ำนี้แล้วนะครับเนาะสวัสดีครับ